สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยค่ะ อาจจะพิษแปลกแหวกตับไปนิดนึงนะคะห้องนี้ทำห้องใหม่แล้วนะคะ ห้อง costume แล้วก็แดนเซอร์อยู่รวมกันนะคะ เพราะว่าเวทีออกไปข้างนอกแล้วก็จัดเป็นสัดเป็นส่วนจังเลยนาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เอเล่ channel
สวัสดีค่ะ
พี่เลี้ยงน้องนาริตะนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำอะไรคะ
จ้า บัญชีนาริตาไลฟ์ค่ะ
บัญชีนาริตะไลฟ์ซึ่งค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ
ค่าใช้จ่ายค่ะอย่าง
เราก็ต้องตามกระบวนการเนาะเพื่อที่แบบว่า
จ้าเส้นทุกคน บริษัทถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
บริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ชื่อบริษัทเราอะไรนะพี่เอ
นาริตาไลฟ์ค่ะ
บริษัทนาริตะไลฟ์จำกัดหรือเปล่า
ชื่อตรงๆเลย
มีจำกัดไหม
มีแม่หจก
หจกห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทโอ้ยบริษัทบ่มีจีห้างหุ้นส่วนจำกัดนาริตะไลฟ์นะคะจำกัดนะคะ
ห้างหุ้นส่วน
นี่ก็กำลังทำเอกสาร หลังจากที่เมื่อคืนพี่น้อง สู่รบปรบมือนะคะ <laughs> ต้องใส่เข้ามาสู่รบปรบมือกับนาริตะทั้งเบิร์ดขึ้นเมื่อคืนนอนจะทุ่มจะงามปะ
ตี 3:30มั้งตี 4
ตี 3
นั่นล่ะ
คือแห้งหลายแบบทานหลายแห้งพี่น้องแต่
นอนแล้วตื่นใหม่อีกเด้บ่แม่นนอนเด้นั่น
บอก
ตื่นใหม่อีกแห้งหลาย
ตอนนั้นที่ว่าเขาอยู่ก็คือทำทางจีนอนแล้วก็กินนมมันบอ
แม่นกินนมเบิด3 ขวด
3 ขวดพี่น้อง กินนมเบิด3 ขวด แต่กับบอนอนคือเบิ่งนี่ล่ะแล้วก็ทำทาซืนมากแล้วก็มาเล่นวันนี้พี่น้อง
เฮ้ยเพิ่นใหญ่ล่ะเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเพิ่นมักย่างหิวนอนบ่ได้ย่างจะบ่ล้มว่านี่
แม่นบอ นะครับพี่น้องนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ก็แม่ปอก็จัดสคริปต์แล้วก็เล่นน้ำนาริตาน้ำเนาะเมื่อคืนก็เลยเก็บภาพมาให้เบิ่งน้ำเมื่อคืนมีพี่เรียกแบบถึงขั้นหอบนะคะ
ป้าแจ๋วรับไปนั่นตอนแล้วมื้อนี้
เออไปอยู่กับป้าแจ๋วมื้อนี้ต้องไปอยู่กับป้าแจ๋วนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่กับงานหลายแล้วก็ต้องมาซ้อมไลฟ์สดนำสินะฮะซ้อมดนตรีพี่เอกอะนี่ล่ะมาเฮ็ดเอกสารนะคะ
งานหลาย นั่นเอกก็บ่ว่า เอกก็บ่ว่าเฮ็ดเอกสารเสร็จก็สิรีบอนุมัติต่อค่ะพี่น้องมันใกล้มื้อแล้วคิวก็สิหลายแน่อนุมัติ
ใช่ ใช่นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเฮ็ดงานต่อเดี๋ยวเอาความน่ารักของในตามือขึ้นกว่าจะนอนได้มาให้เบิ่งนะครับพี่น้องว่าความน่ารักของน้องจะเป็นจังไดนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
จ้า บายค่ะ
อะไรคะอ่ะมามามา
กระจกแตกแล้ว
เปิดให้นอน
เอาเปิดให้น้อง
เปิดให้นอนด้วย
เอาใส่เหรอ
กระจกด้านหน้าไปหมดค่ะ
เอาเปิดให้หน่อยเปิดให้เป็น
เอา YouTube เหมีย
ก็เปิดอะไรล่ะ ตอนนี้นายแต่ก็ยังไม่นอนนะคะ
ลุงปอเนี่ย เอาลูก
หูจักขั้วมาแล้วพี่น้อง
เรียกลุงนะลูกเนาะเรียกลุงนะเรียกตามสถานะนะลูกนะ
ตอนนี้นายตาก็อยู่กับยายทวดนะคะ
น่ะยายทวด
อืมหลานรักยายทวดมีหูมีตาหางยาว
ไม่กลับมาเลย
พ่อลงไลน์ยัง
ลงแล้ว
ลงตะโดนแล้ว มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่เอาลงเพจกำลังดูนะคะ สันทนาการโอ้ยตีดังจะกอง ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช่างมันตัวโตไม่
หนูก็ดูฝั่งจอสิลูก
เก่งได้เลยนี่
อืม
เอามือคืนเอาแม่นยังดูลูก สิหมุนมันนี่ยังลูกโทรศัพท์น่ะ
เออ
โยนเลยลูกว่ายายอยากได้เครื่องใหม่พอดี
ไอโฟน13 กำลังมา
โยนเลยใช่ให้พ่อซื้อให้ เอา Android แรกนั่นเสียอีกแล้วเห็นบ่
อ้าว จบแล้ว อ่ะกดเลยค่ะ
บล็อกกันบล็อกนี้เลยบล็อกปกติมา
เบิ่งยัง
แม่ปอชิมหรือยัง
ยังค่ะอะไร
จากประเทศอัลมอนด์
จะเคยเอา
เอาเปิดได้ไหนล่ะมันนาริตะ
อุ้ยอะไรนี่ทำไมเป็นแบบนี้
ไม่ตาเบิ้ง
อ๋อช็อกโกแลต
จ้า เพลงโดราเอมอนด้วยเนี่ย แปลเป็นภาษาไทย นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายกันหรือไรสุขสบายดีเลย ไม่สนนะ สวัสดี นางอยู่ไหน นางอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า เอา หนู อยู่ในมือฉันอ๋อ
เริ่ม
<laughs> เก่ง
จังนอยกะแลนพี่น้องตอนนี้ย่างได้แล้ว แล้วก็กำลังอยากเบาพี่น้อง แต่เรียกแบบคล้ายๆเลยป๊าป๊า
ซื้อเปียโนน้อยๆเนาะเปียโน
อืม อ๋อกด
ใช่ เป็นแต่เลี่ยดีแท้ แต่โทรศัพท์นางไม่เลียนะเพราะว่านางดู
อืม หนูจะหมุนทำไมล่ะลูก
เออ
หืม มันบอออกมาจากโทรศัพท์หรอกลูก
ไม่ แต่จะหนูจะหมุนทำไมอะไรขอถามนี่ลูกหนู พิจารณาเหรอลูก อืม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 
อะไร เออ
เสียวเสียวเสียว
เสียวดัง
เสียวดัง เสียวเสียว
ไม่หนัก
ยายยิ่งไปทำดั้งมาอยู่
แล้วก็มาสนุกกับรถต่อนะคะบ่ทันนอนอยู่พี่น้องเอ้ย
รอเที่ยงจ้า
มวนไม่แห้งครับ
ขาหมอ นขาหมอน
อ่ะโยกค่ะโยกโยก
ไอโยกโยกยังไง
เฮ้ย
ดึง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 
ตึ้งตึ้งตึ้ง
ดึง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 
โยกมากแล้วไม่มาเสียเลย
ตั้งแต่เช้าได้ตอนเย็น
ตอนนี้ก็กำลังสนุกกับรถใหม่นะคะทุกคนค่ะ
นานี่แบกออก่แบก
รองเท้าโน
ออก ขาหมอนขาหมอนนานี่
ผู้นอนม่วน
ตรงร้านเนี่ยเลยสิบลูก
อืม
ไม่ง่วงเลยค่ะ
ตายมันไปแล้วเนี่ยบ่
เนี่ยอ๋อไปค่ะไป stop
โอ้
มาค่ะเดินแล้วค่ะ
อ่ะเปลี่ยนเพลงหน่อยเปลี่ยนเพลงหน่อย เปลี่ยนเพลงหน่อยค่ะ
ลูกกดถือมาเยอะลูกกดนะลูก มีไฟถ่ายมาด้วยค่ะขอลอง
ไหนไหน จึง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 
ถูกใจไหมคะอ่ะโยกโยก
เปลี่ยนเพียงเป็นความ
โยก โยกหัวก่อนเลยเลยอ๋อเขาไม่ชอบเพลงนี้
มีหอดเสียบ USB
เออเออ
แม่นเสียเพลงอะไร
มีหอดใส่การ์ด
หูฟังไว้น่ะ
กลางอีก
เอายกหัวก่อนเลยเลย
4,000
โอ้ยเนาะ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเบื่อแล้ว
ตอนแรกนึกว่าเป็นเงินเหมือนนี่
เปลี่ยนเพลงก่อน
สมัยได้กินไหม
สมัยตะกี้ 2-3 หมื่น
เดี๋ยวนี้ถือเสีย
มีงานพอรู้ว่าทำนี่
2-3 หมื่นเลยนะแต่ว่า
แต่ว่าได้กี่บริคีเนี่ยจะคายไหม
ร้านซื้อมันหมื่น
มีแต่ลูกดาราทั้ง
เดี๋ยวนี้มัน
อันนี้ก็ลูกดาราอันนี้ก็ลูกดารา
เอาไป อ๋อนี่ก็ลูกดาราอ๋อโทษทีค่ะ
ถ่ายคลิปนะคะ
ไป
อ้า
แม่เขาถ่ายคลิปนะคะ
จ้า
โอ้โห
ขาหมอน อะไรก็ไม่รู้
เห็นแล้วค่ะ
เอานะแต่ก็เปิดเพลงมันแต่อยากแต่ริมเล่แท้
เอออีหลี
ว่าเปิดเพลงเป็นแต่มันที่รถติดโลกมัน
มันจะคว่ำให้พี่น้อง
เพลงโรแมนติก
ไหนลูก
เนี่ย
มีพรบด้วยนะคะ
เพลง
นะ
เพลงเป็นแต่ข้างศาลว่า
รถหนูมีพรบ ด้วยรถหนูมีพรบด้วย
ริมหาดนะ
รีบหาไม่ได้ไปดูแล้วเด้อไปที่เดียวแค่ว่าเอาฟงกับไม่ได้ไปที่เดียวเลย
อย่างก็บอกแค่ว่าป่ง
เอาขึ้นไปอยู่
สมัยมันจีบไม่ดีแค่ว่าหักแหม
ก็ไปให้คุณลา
อุ้ยกันนึง
อ่ะเปลี่ยนเพลงค่ะเปลี่ยนเพลง
เปลี่ยนเพลงกันลูก
แม่กับบ้านซื้อถ่าย
เออเนาะอีกเรื่องหนึ่ง
2 ปีแล้วค่ะ
อ่ะ ตืดตืด
3 แล้ว
โดนเลย
เอออุ้ย
ไม่ถึงสามหรอก
สอง
2 ปีกว่า
แม่บอก
แม่
เพราะว่า
ถามแม่ถามแม่
ตอนเพิ่นมาใช่ไหม
พี่แอนเนี่ยก็อยู่ในเบื้องย้อนหลังบนเนาะ
ใช่ แม่แม่เบิ้งกันหลังเมื่อแล้วก็จำหัว
อ่าแม่ถอยหลังหน่อยค่ะ
เอาไปค่ะ
อ้า
จ้า
อุ้ย
อ่ะยิ้มเสย ยิ้มเสย
ค่ะหมอ
จับนี่จับนี่จับนี่จับจับ
มันเก่งมันเก่ง
ผู้โดยสารไม่ใช่คิดไม่ค่าเข็มขัดเลยนะคะผู้โดยสารเนี่ย
เออผู้โดยสารน่ะโอ้เต็ม
เอออ้า
ผู้โดยสารทำไมไม่คาดเข็มขัดคะคุณขา
ประมาณตี 3หมดแล้วพี่น้องทั้งสีนอนเมื่อเนี่ย
ผู้โดยสารคะ
อย่างเบิ่งเวทีเป็น
กรุณาคาดเข็มขัด
โอเค
ชั่วโมง
นะคะ
นะคะทุกคนค่ะ
ผู้โดยสารคะกรุณา